อยากได้นก มาเลี้ยง สักตัวสองตัวครับผม ชอบมีเสียง ฟินครับฟิน นี่คือความน่ารักของมันนะครับ เขียว นอนคอพับเลย สวัสดีครับ พบกับผม ในรายการกรีนชีต เขียวส้มทางช่อง RD23 Channel นะครับ วันนี้ผมมีความยินดีมากเลยนะฮะที่จะรีวิวก็คือตัวนี้นะครับ นกนะครับผม อยากเลี้ยงมาก แต่ก็ยังไม่มีโอกาสเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกป้อนนะครับของกรีนชีต เป็นตระกูลกรีนชีคคอนัว สายของมันก็จะเป็น normal ครับเป็นกรีนชีส normal คือซึ่งมันเป็นสายสีเขียว ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะก็คือหัวมันจะดำ แผงปีกข้างหลังนี่จะเป็นสีเขียว หางก็จะออกเป็นแดงเลือดหมู ตรงคอก็จะเป็นดำๆนะฮะถ้าผมเคยดูในรูป ก็คือ มันก็จะเป็นตัว normal ตัวเนี้ยผมตั้งชื่อมันไว้ว่า ไอ้เขียว ซึ่งผมก็มี2ตัวพี่เขาที่เขาให้มา ให้ผมมาเลี้ยงนะครับ2ตัวก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสายสีเขียวเหมือนกันครับเป็นกรีนชีสเหมือนกันแต่เป็นสายสีเขียว เนี่ยฮะ ก็คือหัวมันก็จะเป็นสีเทา แผงปีกของมันก็จะเป็นสีเขียว หางก็จะออกเป็นสีแดงส้มแต่พิเศษตรงนี้ก็คือของตัวนี้ก็คือแผงหน้าอกกับท้องอ่ะจะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีสีส้มแซมอยู่ถ้าอยู่ในรูปนะฮะสายนี้ก็จะเรียกพายแอปเปิล นะฮะ ทั้งสองตัวนี้อายุประมาณ3สัปดาห์ ผมได้มาเมื่อวานสดๆร้อนๆ ใจจริงอยากเลี้ยงนกตัวใหญ่แต่ด้วยความที่ยังไม่เคยเลี้ยงพี่ที่รู้จักก็เลยแนะนำว่าให้ลองเลี้ยง ตัวเล็กๆก่อน แล้วก็ด้วยที่ว่าตอนแรก ไปดูเนี่ยมีความตั้งใจเพราะดูในรูป ก็อยากได้ African Grey ที่ตัวเทาๆตาออกจากเจ้าเล่ห์หน่อยแล้วก็หางสีแดงแต่ตรงนั้นอ่ะ มันแพงและทีนี้ด้วยประสบการณ์พี่เขาแนะนำว่าด้วยประสบการณ์ของผมน่ะ มันกลัวแล้วมันจะ เลี้ยงไม่ค่อยดีพี่ก็เลยแนะพี่ที่ฟาร์มก็เลยแนะนำว่าลองดูตัวนี้แล้วผมก็ดูรูป ตอนที่มันใหญ่ ตอนที่มันโตนะครับมันก็ทรงก็โอเคทรงคือมันไม่ได้ใหญ่เท่า sun conure แต่ก็ใหญ่กว่าเลิฟเบิร์ดมาเท่าตัวแต่เล็กกว่า sun conure นิดหน่อย แล้วก็ทรงของมันก็เหมือน นกเหยี่ยวที่ผมชอบผมก็เลยเลือกมาสองตัวนี้ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆในช่วงที่เป็นที่น้องๆยังไม่เปิดเทอมนะฮะ เผื่อพ่อแม่จะหากิจกรรมอะไรให้กับน้องๆที่อยู่บ้าน การเลี้ยงสัตว์เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นการฝึกความรับผิดชอบของน้องๆนอกจากการทำการบ้านผมเชื่อว่าตอนนี้น้องๆทำการบ้านที่โรงเรียนนะเรียบร้อยแล้วฮะแต่นี้เพิ่มกิจกรรมรู้ ในบ้านอีกให้น้องๆมีความรับผิดชอบทางด้านสังคมรู้ว่าอะไรเงี้ยฝึกเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแมว นกไก่ ปลาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมเยอะแยะในช่วงนี้ที่พ่อแม่จะฝึกลูกๆได้มีโอกาสก็ฝึกลูกๆตอนนี้เลยนะฮะ อย่างผมตั้งใจว่าเนี่ย ผมจะเลี้ยงมันแล้วก็จะดูตาม YouTube เพื่อให้ดูว่าวิธีฝึกมันอ่ะเพราะเขาบอกว่านกพวกนี้มันจะฉลาด นกตระกูลคอนัวตระกูลนกแก้วมันจะฉลาด สามารถฝึกให้เราให้ตามสั่งได้ทีนี้ ของผมเนี่ย มีแผนก็คือข้างๆบ้าน จะมีแผงรั้ว ที่ผมทำไว้ก็คือมีไทรเกาหลี อยู่ริมรั้วผมจะทำตรงนั้นเป็นกรงนกนะฮะ คือยาวตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงด้านหลังเลยนะฮะ คาดว่าเดี๋ยวผมจะต้องรื้อต้นไทรเกาหลี บางส่วนแล้วก็ทำกรงขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นกรงบินฟืดแล้วก็ไปหลังรถ ตรงนั้นก็เป็นกรงพักไว้สำหรับหลบฝนโอเคนะครับ เอาละครับผมขอ รีวิวคลิปแรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝาก กดไลค์ กด Subscribe เพราะทุกแรงกด Subscribe กดไลค์ของคุณจะมีค่าสำหรับผมมากนะครับ ตอนนี้ไอ้เขียวมันเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวผมจะป้อน และคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปที่รีวิวการป้อนอาหารนกนะฮะ เขียวมาเขียว เขียว เขียวมา โอ้ย โอ้โหโชกโชกเดี๋ยวก็ใจเย็นนะฮะมือใหม่มือใหม่ โชกมา ใจเย็นใจเย็น เลอะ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  ใจเย็นใจเย็น โอเคครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ อ่ะเขียว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น